ไปข้างบนหาไม่กินได้ไง
ทุกคนโอ้โหโอ้โหไว้อะไรกัน
ไม่ติดแล้วอ่ะอีเปิด
หยุดหยุด
ไม่รู้ แสงน้อยมาก
โอ้โอ
เอาไฟเอาใส่ซื้อไฟที่ไหนมา
แต่น่าหล่อมากเลยนะคะเนี่ย ซ้อมสั่งเสียงแห้งเลยสู้ๆนะ กำลังใจอยู่ตรงนี้ โอ้โอ
นาเนียออกปะปะ
อ่า
งานเนี้ยไม่ต้องอ้วกนะคะ
นาเนียแย่ แย่มากันและสำเร็จแถวนี้นะ
ว่าใครอ่ะ
ว่านั่น
นาเนีย
ไม่เป็นไรลูก มาฟ้อง ใครว่าหนู โอ้
แล้วนาเนียได้
หยุด
ข้าวยัง
กินได้แล้วเอาให้แม่มา
อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน ยามเหนื่อยล้า แล้วขอมอบเพลงนี้ให้เขา โอเค แล้วขอมอบเพลงนี้ให้เขาก็แล้วกัน อ่ะตัด เธอโถเออ อะไรเพลงนี้หนูร้องไม่ได้ เพลงนี้หนูร้องไม่ได้จ้า ใช่หรอเพลงเดียวกันเหรอ
นี่หารางวัลไม่ให้มีกีตาร์น้อยด้วยนะ
ใช่หรอ
เกม
เหรอที่ไหน
จริงเหรอ
เขาโดเนทให้แล้วหลายพันละ
โอ้
วันเกิด
หลับไม่รู้เลยเลย
เขาเล่นกีตาร์คอนเสิร์ตนาวา
เล่น เอามา
ไม่รู้
เขาบอก
บ้าหนูร้องเพลงนี้ไม่ได้มันคนละเพลงหรือเปล่า ลอง จริงเหรอ พี่บอย เขาบอกว่าหนูร้องเพลงเมื่อกี้ใช่ป่ะแล้วหนูก็ร้องขึ้นมาเอง ฝันที่แปลว่าเธออะแล้วหนูก็ร้องขึ้นมาเอง นึกขึ้นเพลงนี้ได้แล้วหนูก็พูดไปว่าโอเคเรามอบเพลงนี้ให้เขา เขาบอกเมื่อเย็นน่ะหนูก็ร้องเพลงนี้ ใช่หรอไม่เห็นมีใครตัดเลย หรือว่าหนูเพิ่งตื่นหนูไม่รู้หรอ
เข้าใจตรงกันนะจ๊ะแล้วก็
<laughs> จริงเหรอมัน
อ๋อ วันนี้ไม่ค่อย